สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานมักม่วนครับผมอ่ะนะครับ มาเจอกันอีกคือเก่านะสำหรับช่องอีสานมักม่วนนะครับ ผมคุยจากภาษาพินเฮานะครับอ่ะหลังจากอาที่จบอ่าเอียงก่อนละไปไล่เอ่อบุตุมบุบานอ่า อี พี ที่แล้วคลิปที่แล้วล่าสุดเนาะอ่าผู้ใดที่ว่าในเบิ้งกะกลับไปเบิ้งได้นะครับ ผมบัวตูมบัวบานอ่าที่นี่มาจัดตามคำขออีกคือเก่านะครับ นั่นคือ ว่าอยากให้ เล่นไล่แฮลงไปไม่ใช่น้อยไล่แฮ <laughs> เอ่อ เงี้ยก่อนล่ะเปลี่ยนคีย์อ่าเปลี่ยนคีย์อ่าการเล่นเปลี่ยนคีย์ให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเอ้าโอเคนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าแบบคร่าวๆนะครับ แบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เป็นจังไดมันมืดถึงมันแจ้ง <laughs> เบิ่งไปตามนี้ก็แล้วกันพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> บ่ว่ากันนะครับ ผมกล่องราคาถูก <laughs> โทรศัพท์มันถูก <laughs> อ่ะ อ่าก่อนจะไปหนามาหลังครับ ตั้งสายพิณกันครับ A minor มีลามี อ่านะครับถือบ่ถือกระยับใส่เอานะเดี๋ยวผมสิเรียนให้ฟังคร่าวๆนะครับ คืออ่าผมสิกสิแจ้งให้คร่าวๆว่าการที่เขาตั้งนี่คือ A minor เนาะทั่วไปเลยนี่คือมาตรฐานทั่วไปของการที่ดีดพิณก็ต้องตั้ง A minor ขึ้นนะครับ อ่ามีลามีหลายๆหลายๆผู้หลายๆคนกับมักคีย์ E อ่าหลายๆคนกับมักคีย์เอ่อคีย์ C อ่าคีย์ D อ่าแล้วแต่มักนะฮะแล้วแต่อ่ามักไผมักมันนะสำหรับการให้เราเล่นไล่แฮนะครับแต่ตัวหลักทั่วไปเขาก็สิตั้ง A minor นี่แหละนะครับผม อ่าตั้ง A minor นี่อ่าเบสก็สิเล่นใช้ง่ายเอียงก็สิเล่นใช้ง่ายประมาณนั้นนะครับผมเนาะ อัน แต่ว่าไผสิตั้งคีย์ได้นั่นก็แล้วแต่แล้วแต่ความความมักส่วนบุคคลนะครับ แต่ละอาจารย์ไปนะครับผม <coughs> ที่นี่คันเฮาเต้นตั้งคีย์ A อ่าหลักๆนี่คือว่าถึงคีย์ A เฮาบัดนี้ อ่ามีลามีนี่นะครับผมถ้าเฮาเปลี่ยนคีย์นะครับถ้าถ้าถ้า เฟสพินอยู่ในรูปแบบนี้ก็สิเปลี่ยนได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม สาม สี่คีย์ก็แล้วแต่แล้วแต่เฮาสิเปลี่ยนไป นะครับผมแต่หลักๆก็เอาจากสามคีย์นี่แหละนะครับเนาะก็คือ A minor นี่คีย์คีย์มาตรฐานนะครับ อ่านี่คือคีย์หลักๆมาตรฐานตัวไปย่ำเฮาเล่นแฮ บาดถ้าเฮามาเปลี่ยนคีย์บัด มันก็สิเป็นเป็นคีย์ E อ่าเปลี่ยนเป็นคีย์ต่ำก็คือคีย์ E อ่าก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้โอ้ยฮ้อน <laughs> นะครับก็สิเป็นประมาณนี้นะพี่น้องอ่าแล้วก็สิมีคีย์หนึ่งคีย์คีย์จากคีย์ E เนาะ ก็สิมาเป็นอ่าคีย์ D แบบนี้ นี่นะครับผมนี่ก็สิเป็นสามคีย์นะครับการเล่นก็คือเอ้ามืดอีกแล้ว ไม่จังไหนจังมืดจังแจ้งเอาท่านนี้แจ้ง ท่านนี้แจ้ง <laughs> นะครับท่านนี้แจ้งนะครับผมอ้าว กับประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ยับไหมยับไหมอ่านะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สิมีคีย์ A คีย์ A ธรรมดา ลามีโดเรมีลามีโดเรมีและซอลมีเรมีโดเรมี นี่คันผู้ใดเรียนได้แล้วก็คือคีย์ธรรมดา ถามว่าเปลี่ยนคีย์ก็สิเป็นคีย์ E นี่คือถ้าคีย์ E นี่เข้ากับที่ ลักจำยังไงเทคนิคการจำยังไงคือเอาสายสายสายสามนี่ ให้เป็นเสียงล่า อ่าเทคนิคการจำคือเป็นเสียงล่า บาที่นี่เขามากดตัวที่นี่มันจะเป็นเสียงมี อ่าที่เป็นลามีลามีที่จริงมันจะเป็นมีที่มีที่นะครับโน้ตอีหลีมันคือมีที่มีที่นะครับแต่หลักการจำที่เล่นง่ายคือให้มันเป็น ลามีลามีพอเขาได้เสียงลากับเสียงมีแล้วเขาก็หูแล้วว่านี่ มันจะเป็นเสียงโดนี่ ลาโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมีลามีโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมีนั่นง่ายๆครับ ง่ายๆเด้อ เขาก็จำเอาแค่โน้ตตัวเก่าเนี่ยคำเป็นที่ธรรมดากะลามีโดเรมีและซอนมีเรมีโดเรมีลามีโดเรมีและซอนมีเรมีโดเรมี อ่าแต่พอเขามาเป็นคีย์ E เขาก็จับนี่บัด อ่าคำเป็นกีตาร์เขาก็คือเอาคาโปมาทาบเป็นบ่แต่เขาบ่ได้เขาบ่มีคาโปทาบเขาก็เอานิ้วนี่เขากดไว้นิ้วซี่นี่กดไว้บานนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วนางสิเป็นพระเอกได้บานนี่ อ่า อ่านะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้นะครับคำว่าเป็นเสียง E แล้วคำว่าเป็นคีย์ E แล้วจะเป็นลามี ฟาซอนนะครับโดก็จะเป็นฟา ละไอเลก็จะเป็นซอนนะครับ แล้วก็มีก็จะเป็นลา ทีโด นั่นมันก็เป็น ลาโดเล มีฟาซอนลาทีโดเลมีนะนะครับนี่คือสเกลของคีย์ E แต่ว่าตั้งในในเอ่อเลนในคีย์ A นะครับในข้อพิณคีย์ A แต่สเกลของคีย์ E นะครับ อ่านะครับก็จะเป็น นี่ก็กลับมาคีย์ A คือเก่า โน้ตกับตัวเดียวกันโน้ตกับตัวเดียวกันลามีโดเรมีนี่คันเฮาเรียนถ้าเฮาเรียน คีย์ A กะ นั่นเนาะอันนี้คือสอนในเบิดแล้วนะครับผ้าเรียนไปหมดแล้วนะครับสำหรับไล่แห่นะครับแต่หลักการเปลี่ยนคีย์เฮากะ เอาไล่ม้วนนั่นล่ะมาเล่นในในคีย์ใหม่อ่าเล่นตัวเก่าแต่มันอยู่คีย์ใหม่นะครับคือจัง นี่ อันนี้ก็สอนไปแล้วเขาก็มาเล่นคีย์ใหม่ก็เสียไปเป็นคีย์อีคือ อ่าสิพ่อเข้าใจแน่ บอ <laughs> สิพ่อเข้าใจแน่หรือบอนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับนี่คือเอาคีย์ E ก่อนนะครับคีย์ E ก็คือตัวนี้แหละ เปลี่ยนจากตัวนี้ก็คือโดทีลาโดทีลาง่ายๆเลยนะครับโด โดทีลาโดทีลามีมีมีลาโดเรมีซอมีเรมีโดเรมีลามีโดเรมีซอมีเรมีโดเรมี จำโน้ตตัวเก่าแต่มาเล่นบอลใหม่นะครับผมเอ่อกล้องก็จักบัดแจ้งบัดบอนะครับผมอืมอย่าว่ากัน <laughs> นะครับเนาะอ่าประมาณนี้ คือที่เข้าใจนะครับแล้วก็มาอีกคีย์หนึ่งก็คือคีย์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 ดีนะครับ นี่ อ่านะครับมันจะอยู่ช่อง โดโดเรมีโดเรมีนี่เสียงอ่าเอเสียงสูงนี่ ก็สิเป็นโน้ตโน้ตก็สิเป็นฟามีเลนี่ เล เลโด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 เลนี่ นี่ก็เป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับแต่เขาเล่นคนละช่อง เล่นคนละเขาเรียกว่าเล่นเล่นคนละสัตบ่แม่นสเต็ป <laughs> เนี่ยเรียนคนละสเกลเออนะครับสเกลคนละหมองกันแต่เป็นโน้ตตัวเดียวกันอ่าตัวเดียวกันแต่เอามาเล่นคนละหมองนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้การเปลี่ยนคีย์นะครับผม อ่า เอาเป็นว่าคีย์ A ก่อนเดี๋ยวคีย์คีย์ E เอ้ยเดี๋ยวคีย์ D คีย์ D เขาจะมาบอกกันบัตรรุ่นอ่า อี พี ต่อไปอ่าเอาตัวนี้เอาคีย์ E ก่อนนะครับจาก A เป็น E ก่อนมันสิง่ายกว่ากันนะครับ โดทีลาโดทีลาถ้าเป็นกับถ้าเป็นโน้ตก็คือ โดโดทีลา ซอนซอนฟามีนี่เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าขันเนี่ยนะมันเรียนยากจะมันจำยากนะให้เขาจำโน้ตชุดเก่า นะครับนะมันให้จำโน้ตชุดเก่านะครับแล้วก็มา มามาเล่นในสเกลใหม่นะครับแต่สเกลกะคันพี่น้องจับสเกลได้มันสิไป อ่าจับสเกลได้นะครับ คันคล้องมันก็สิไปนะครับคือตามที่ผมบอกนั่นแหละ มีไอลาลาโดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีนี่ นะให้คิดเอาซ้ำนี่ ลาโดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีนี่จำเอาซ้ำนี่นี่คือคีย์ E แต่ว่าให้ตั้งไม่ดีตั้ง A ยามเขายามเขาจำเอาคีย์ E ก็คือลาเสียสามนะลาโดเร มีฟาซอนลาทีโดเรมีเนี่ยนะครับผมอ่ะตัวนี้เองนะครับง่ายๆนะฮะ เล่นลบไปลบมา ก็เป็นโน้ตชุดเก่านี่แหละนะครับผมโอ้ยฮอนเฮียแตกเฮียแตน <laughs> นะครับเอ้านี่ก็จบลงไปสำหรับการเล่นการเปลี่ยนคีย์นะในข้อพิณเท่านี่แหละในจาก A เป็น E นะครับหวังว่า เป็นเทคนิค อ่าเล็กๆน้อยๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันสำหรับเฮามือพิณนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากสิฮัดอยากให้เจาะรายละเอียดลงไปอีกอะลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าสิเป็นแนวใดนะครับถ้าถ้าเข้าใจแล้วก็โอเคนะครับก็สิไปต่อคีย์ E เอ้ยคีย์ D นะครับผมเนาะอ่าหลายๆท่านก็อาจจะเป็นแล้วนะครับหรือมีเทคนิคใหม่ๆอ่าอยากมาแนะนำผมกะแนะนำกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับหวังว่าคลิปนี้ สิเป็นประโยชน์อ่าต่อพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังบ่หน่อยกะหลายบ่หลายกันหน่อยอ่านะครับพอกันมา อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลูกสาวน้องมวลต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บริษัทน้องมวลในคลิปต่อๆไปกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ